บอกก่อนเลยไฮไลท์นะ ไมล์เพียง 4,000 กิโล สภาพน้องๆป้ายแดง อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งนะ ผมแถมให้นะครับ ใส่แม็กจัดทรงให้พร้อมหล่อเลย คันนี้นะ ถ้าเป็นปี 22 เนี่ย กระจังหน้าเขาจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ เดิมโรงงาน โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอารถสภาพน้องๆป้ายแดงมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ คันนี้บอกกันเลยไฮไลท์นะ ไมล์เพียง 4,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นด้วยนะ คันนี้มีแถมล้อแม็กแต่งซิ่งด้วย ใครที่อยากได้ล้อแม็กแต่งซิ่งนะ ผมแถมให้นะครับ ใส่แม็กจัดทรงให้พร้อมหล่อเลยนะ คันนี้ มารถปี 2022 นะครับ 4 ประตูนะ เปิดราคาไปแบบโคตรโคตรถูกเลยนะ 599,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดไปนะครับ คันนี้นะ ถ้าเป็นปี 22 เนี่ย กระจังหน้าเขาจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ นี่ มันจะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ นี่ ซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นปี 2022 นะครับ ตาไฟใสกิ๊กเลยนะครับ นี่ สวย ล้อนะครับก็จะเป็นล้อกระทะนะครับ เดิมโรงงานนะ ดอกยังเต็มๆนะครับ ยางก็เป็นยางบิสโตนนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ถ้าเป็นล้อแบบนี้นะครับ ถ้าเอาไว้ขนของนะ ก็แข็งแรงทนทานนะครับ ถ้าอยากได้หล่ออยากได้ซิ่งก็ผมแถมล้อแม็กให้นะครับ โอเคนะ รายละเอียดด้านข้างก็รายละเอียดสีก็สวย รถดีแม็กก็จะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ อึดถึกทนนะ เครื่องยนต์ 1,900 ซีซีนะครับ โอเค ด้านหลังนะครับ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ ตาไฟใสกิ๊กเลยนะครับ แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ของ ดีแม็ก ตรงรุ่นนะครับ สภาพสวย รถ4ประตูเนี่ยมันก็จะเป็นรถสไตล์แบบรถครอบครัวมากกว่านะ ไม่ได้รถบรรทุกหนักอะไรมากมายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับ สตาร์ททีเดียวติดง่ายๆนะครับ นิ่งๆ คอนโซลกับเบาะเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ พวงมาลัยก็จับค่อนข้างที่จะถนัดมือนะ ไมล์ 4,000 เท่านั้น แล้วก็บังแดดดู พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะ เครื่องเล่นก็ รองรับ สาย AUX แล้วก็สาย USB นะครับ เปิดเพลงฟังผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะ เกียร์ 1.9 เนี่ยจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ นี่สภาพเบาะสวยนะ ตีไปเลย 100% นะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องพร้อมๆกันครับ มา โอ้โห คันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ ดู สีแต้มจากโรงงานเนี่ย บอกเลยว่าอยู่ครบทุกจุดนะครับ ระบบเบรก ABS นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบ ดูแผ่นเพจ สติกเกอร์ตรงแผ่นเพจเนี่ยดู ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สีแต้มดูสีเหลือง สีชมพูอะไรพวกนี้เนี่ย ก็คือ ยังอยู่ครบหมดนะครับ แผ่นกันความร้อนตีไปเลย 100%ฝากระโปรงเดิมโรงงานสวยนะครับ ใครที่อยากได้รถน้องๆป้ายแดงนะครับ ไม่ควรพลาดราคานี้นะ 599,000 บาทเนี่ย อย่าลืมนะครับ คันนี้นะ ปี 22 ไมล์ 4,000 แล้วก็มีแถมล้อแม็กแต่งซิ่งอีกด้วย ผมบอกเลยว่าโคตรของโคตรคุ้มนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อน ไมล์ 4,000 เนี่ยมีคันเดียวนะครับ ใครที่สนใจโทร 085-023-4653 น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วเจอกันครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย